น้องแมว เอส พี มาเยือนเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันแล้วงานนี้ต้องลองสุ่ม test ดวงกันสักนิดสักหน่อยอยากได้ skin แต่ตั๋วจะพอหรือเปล่างานนี้ test ดวงลุยกันเลยครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันกับน้องแมว เอส พี นะก็ได้เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาตรงๆว่าตัวแมว เอส พี เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่สายปีกเก่งที่สุดนะตอนนี้แล้วในการตีกระดูกแต่ว่าจารย์เองก็ยังไม่ได้มีทำคลิปลงไปเนาะจริงๆเรากะว่าทำตักไต้หวันอะไรเงี้ย ก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะใจดีกับเราหรือเปล่านะครับไต้หวันเองจารย์ก็เบาๆไม่ได้ คือด้วยความที่รอบที่แล้วเนี่ยอาอิน เอส พี อะครับ ปล้นจานหมดตัวครับเพราะว่าจานเอา skin ไงคือคราวที่แล้วเนี่ยปล้นจานตั๋วจนหมดจนเกลี้ยงแล้วจานเพิ่งฟื้นขึ้นมาครับตอนนี้เศษทองจานน่าจะมีไม่เยอะด้วยนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าอาอิน เอส พี จานอยากได้มากๆนะครับจานก็เลยแบบทุ่มสุดเนื้อสุดตัวแบบ เต็มแบบเต็มแม็กซิมัสนะครับเศษเหลือสามร้อยแต่แรกเศษจานมีประมาณแปดร้อยนะครับเจ็ดแปดร้อยนี่แหละแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าอาอินเนี่ยจานตั้งใจไว้อยู่แล้วอาอินสวยนะสวยมากๆเลยได้มาก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าน้องแมวจะน่ารักกับเรามากน้อยแค่ไหนจริงๆก็อยากให้เขาน่ารักกับเราแหละ มา น้องแมว เอส พี นะครับใส่อาอินไปนี่แหละจะได้เปิดเผื่อออกนะครับ สามสิบ หกสิบ เก้าสิบเหมือนเดิมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยสามสิบแล้วก็สามร้อยยี่สิบการันตีสี่ร้อยนะสำหรับ เอส พี นะครับ ส่วนรางวัลสเต็ปนะครับก็จะมีเป็นพวกตั๋วแล้วก็อันนี้ให้นะครับตั๋วแล้วก็บัตร skin นะตั๋วยี่สิบห้าใบจริงๆเนี่ยถ้าเราต่อทุนได้นะจันว่ามันก็โอเคนะครับใน day แรกจันว่าควรได้สักประมาณ สองสาม ตัวน่าจะดีอยู่แต่ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับทางด้านของ skin น้องแมวเนี่ยก็จริงๆมันก็ดูสวยนะแต่จันว่าร่างดั้งเดิมก็สวยครับ ร่างดั้งเดิมคล้ายๆอนิเมะหน่อยนะครับร่างนี้ก็สวยอยู่แต่ขอแค่ได้ร่างดั้งเดิมมาก็พอแล้วจานไม่ได้อยากได้ skin ตัวนี้ <laughs> แต่ก็ถ้าได้ก็ดีนะครับมาแปดวันนะครับเมื่อวานไม่ได้เปิดแต่ว่าเก็บตั๋วไว้สองร้อยสิบสี่ใบ ความน่ารักนี้จะมอบให้กับเราได้หรือเปล่าเดี๋ยวจารย์ขอดูก่อนว่าตอนนี้เหลือช่องทางอะไรบ้างที่ให้เราสามารถไปเอาตั๋วได้น่าจะแลกไปหมดทุกช่องทางแลกเกลี้ยงแล้วครับ แลกมาให้เกลี้ยงแล้วโอ้ยเศษ เศษสิบเศษครับอันนี้ใบหนึ่ง โอเค ถ้าไม่ออกก็คงต้อง ภาวนากันละนะภาวนาให้มันสิ้นหวัง ไป let's go ลุย น้องแมวเมีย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 วมาหาป๊าป๊ามาลูก มาหาป้าป้าเร็ว จะได้เผื่อแบบทำห้าดาวแดงแหวนแปดเล่นในช่องอุ้ยเอ้ยแต่ว่าถ้าเปิดมาฟ้าล้วนเนี่ยมัน เลิกดีนะเออหลายๆคนไม่รู้นะครับว่าการที่ได้ฟ้าล้วนๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เลิกยามงามค่อนข้างดีครับโอ้โหดีเกินไปแล้ว สามฟ้าไอ้สองฟ้าล้วนครับสิบ กี่ใบวะยี่สิบใบ ยี่สิบใบได้สองฟ้าล้วนอย่างนี้ โอ้โห ได้ สามสิบใบได้หนึ่งม่วงเดี๋ยวนะแปลกๆปะเนี่ย อืมดูแปลกๆแต่ว่าอาจจะเป็นดวงดีก็ได้ครับเพราะว่าส่วนใหญ่ใช้ได้แบบเนี้ยจูจูชิง โอ้โหสายปีกเหมือนกันแต่ไม่ใช่ครับมันเป็นเสือหลวงครับ เสือหลวงครับ อ๋อ มาเถอะขอร้อง ขอร้องนะ น้องแมว ได้โปรดอย่าการันตีแล้วก็พอเนี่ยไกลจัดเลยการันตีเนี่ยตั๋วไม่พอแน่ค่ะตั้งสองร้อย เออ โหลึกมากครับ หรือว่ามันจะมันจะมาให้เลยวะถ้าฟ้าขนาดเนี้ยเลทมันมาอย่างเงี้ยมันบุ้มโอ้โหทองใครเนี่ย บักอ้วน เอ้ย เออ โอ้ดวงเรา สงสัยต้องถึงเจ้าเจ้าแม่ไหม ต้องภาวนาถึงเจ้าแม่ไหม เจ้าแม่วาหลินนะครับ เจ้าแม่ครับ เจ้าแม่เอ้ยช่วยลูกช้างหน่อยนะเจ้าแม่ เจ้าแม่แบบของจริงด้วยนะหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับเจ้าแม่วารินนี่บอกเลยว่า สำนักเขาของจริงไม่เคยโดนการันตีมาก่อนในชีวิตไป โอ้โหถังห้าวเป็นกายแท้ด้วยมึงเนี่ย แล้วไม่เคยได้ด้วยกดสคริปต์ไม่ได้ โอ้โหถังห้าว
今天。
เอ้ย สิบใบไปแล้ว คุณพัดโดนการันตีน้องแบงค์ได้เก้าสิบใบจานเองจะโดนเท่าไหร่ขอกลางๆได้ไหมสักร้อยห้าสิบอะไรเงี้ย เออ เห็นสีม่วงแล้วลุ้นตลอดเห็นสีทองไม่อยากได้แล้วตอนเนี้ย อ่าอันนี้ก็จะเป็นแปดสิบนะครับและอีกครั้งนึงจะเป็นเก้าสิบ โห แทบไม่ออกทองด้วยซ้ำนะ เออพูดถึงทองก็แทบจะไม่ออกด้วยซ้ำนะครับอันนี้จะกลายเป็นเก้าสิบใบของเราฮึบ โอ้โห ลึก ลึกทุกโลครับ ลึกทุกโลเลยแม่เจ้าดวงเราอับปีขนาดนี้เหรอสิ้นปีแล้วนะ เจ้าแม่ ลูกลูกบนอะไรดีเนี่ย ลูกบนเลี้ยงหมูกระทะเจ้าแม่เหรอ ที่เผลอ ไอ้อ้วนมึงมาทำไมสองตัวฮะ ทีนี้นะครับก็ยาวๆละ ยาวๆละ เออเจ้าแม่ไม่ช่วยลูกช้างหน่อยหรือ สักร้อยห้าสิบไม่เกินนี้ได้ไหมขอเป็นคนกลางๆกลางๆโอ้โหเดี๋ยว ทีละใบได้ไหมเนี่ยห้าสิบทีละใบดีกว่าลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นละกันเรามีเศษอยู่ห้าด้วย ลุ้นลุ้นละกัน เจ้าแม่หากเจ้าแม่วาหลิน มีอยู่จริง โอ้โหมึงจะลึกไปไหนเจ้าแม่โอ้โห หมาลม ยี่ใส่ค้อนได้ใส่ค้อนเยอะมาก หรือว่าใส่อาอินแล้วมันไม่ขึ้นวะ ใส่น้องกระตุยละกันมา ใส่น้องกระตุยร่างสกิน เห็นแววแล้ว ดูทรงแล้วนะน่าจะ น่าจะหนักครับดูทรงจากสภาพแวดล้อมที่เห็นโอ้โหทองมาเลยเจ้าแม่ให้เลยหนึ่งทอง โอ้โหเจ้าแม่ประทานให้เยี่ยนเลยเนี่ย ใบแรกด้วย ไป ดูท่าแล้วเริ่มทำใจแล้ว พอพ้นเก้าสิบมาเนี่ย อุ้ยสามทอง หูน้องก็ตุยของจริงแต่ขอเป็นหนึ่งลุงได้ไหมอ่ะไม่ขอสามทองอ่ะ หูสามทองในหนึ่งโล จำไม่ได้แล้วครั้งล่าสุดที่ได้มันเมื่อไหร่อ่ะ สามทองในหนึ่งโลอ่ะ แต่ว่าที่รู้รู้นะตอนนี้อุ้ยมาแล้ว โอ้เจ้าแม่อุ้ยกับน้องกระตุยของจริงว่ะเจ้าแม่บอกว่าถ้าไม่ใส่กระตุยมันจะมันจะไม่มีบัฟไง จูจูชิงมิวมิวมาแล้วครับตัวแรกครับผมเท่าไหร่เนี่ยร้อยห้าสิบถึงปะ ร้อยสี่สิบสองครับ ร้อยสี่สิบสองใบหักลบไปหกเท่ากับว่าได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหกนะครับ อุ่นใจเลยอันนี้ อย่างน้อยๆก็มาแล้วครับ เอ้ยเราจะไม่ใส่ตัวละครให้ให้ระบบมันรู้ครับว่าเอ้ยเราได้แล้วเดี๋ยวแม่งไม่ให้ พอเวลาได้ตัวละครแล้วจะเอาไปตัวละครมาใส่ทีไรนะเป็นในกรอบอะแม่งไม่ให้เราเลยเว้ย น้องก็ตุ๋ยของจริงว่ะเจ้าแม่บอกมันต้องมีบัฟเว้ยเจ้าแม่ว่าหลินของจริงอะเนี่ย เจ้าแม่ว่าหลินมาอีกสักสองสามตัวได้ไหมผมแบบผมจะได้แบบ เชื่อว่ามันแบบสุดจริง สุดจริงซิงกโต้ ไงก็ต้องไปเอากระดูกอยู่ดีครับเราก็ ลุยเลย แล้วก็เดี๋ยวยัดเศษไปเพิ่มเพื่อ เพื่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเอาตั๋วมาเสริมด้วยนะครับเฮ้ยแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นกระต่ายนี่เริ่มเห็นสีม่วงเห็นสีทองนะ พอใส่อาอินเนี่ยแม่งเหมือนระบบรู้โอ้โหอาอิน เอส พี ร่าง skin หรอดวงดีรอบที่แล้วโอเคงั้นมึงเอาเกลือไป เนี่ยเห็นปะ มันเห็นภาพมากขึ้นที่มันมันไม่ค่อยฟ้าล้วนนะครับ ใส่อาอินแม่งฟ้าล้วนมาเต็มๆเลยอะไรก็ไม่รู้ สี่สิบใบสุดท้ายครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาลุยๆไปเลยครับ เออ ชมไปหมาดๆมาหนึ่งม่วงอย่างเงี้ย ปึ๊บ หนึ่งทอง ปู่ใบครับโอ้โหเยี่ยนปู่ใบมาครบขาดแค่ขาดมังกรสายฟ้าปะ เออ เหมือนจะขาดมังกรสายฟ้านะพี่ ที่ยังไม่มาในในโลพวกเนี้ย เดี๋ยวเราใช้เศษช่วยหน่อยเศษเราได้แค่สามตัว อืมโอ้โห โอเค ได้อันนี้มานะครับ กระดูกยังไม่ถึงเนาะ เอ่อ ไปปลดก่อนนะครับ แล้วก็ยัดค่าความสัมพันธ์ให้มันไปด้วยเลยในตัว ถ้าเป็นสายปีกต้องอันนี้ เหลือแต้มมันแน่เราอะ ไปสามอัน ประเด็นคือต้องเอาที่ปลดค่าความสัมพันธ์ครับ ที่ที่ที่มันดูจำเป็นจำเป็นนะนะ ยัดเศษเลยก็ได้มั้ง ได้ใครมาโอเคเสือหลงห้าแดง น้องแมวของเรานะครับ ไปเลยร้อยแรกครับ
探讨输赢。
แต่จริงๆอ่ะเรารอวันอื่นๆก่อนก็ได้นะ แต่ว่าจารย์จะใช้ไปเลย ในวันนี้ในกล่องแรกนะครับ สิบใบ เพราะว่ารู้สึกว่ามันใกล้จะออกโลใหม่แล้วอ่ะ ยี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะ ใกล้ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> มา ได้โปรดภาวนาลุง โอ้โห ยังไม่ลุง ซัดมันอีกสักร้อยนึงดีไหม มันใกล้ถึงสองร้อยสามสิบแล้วอะแล้วก็น่าจะได้หนึ่งโลพอดีครับ เอ่อซัดอีกหนึ่งร้อยก็ได้ ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ แพนแพนตัวที่เราอยากได้ skin มันก็ยังมีอยู่อีกอีกหลายตัวก็จริง ที่รู้จะจะเก็บไว้รอเสี่ยวป่ายด้วย อ่ะให้อีกสักร้อยหนึ่งแล้วกัน น่าแบบสักหนึ่งแดงสองแดงน่าจะเล่นได้สวยๆละช่วงต้น อ่ะได้ที่ปลดค่าความสัมพันธ์มาละ ตัวสิบห้าใบ เหมือนจะเป็นเศษสองป่ะ เศษสองจริงด้วย ไป let's go ต้องมาแล้วป่ะ สักอันหนึ่ง อุ้ย ฟ้าล้วนแบบนี้ ฟ้าล้วนแบบนี้น่าได้ลุ้นมากๆเลยนะ ทุกคนน่าได้ลุ้นมากๆเลยนะครับ จริงๆอยากแบบมันน่าจะใกล้ออก โลแรกแล้วอะ เออเลยไม่ซื้อของวันนี้เลยนี่หว่า ได้หกใบ
今天。
น่าจะใกล้ได้โลแรกแล้วป่ะให้สี่สิบเจ็ดแล้วอะ มันต้องออกแล้วโลนี้ โลนี้โลอะไรโลละกี่บาทโลนี้โลอะไร โลอันนี้ ลุงหรือเปล่า โอ้โหสวยมากๆดูจุดชิง สองร้อยสี่สิบได้สองตัวครับทีนี้
追上我的
ต่อทุนนะครับ
才
ต่อทุนให้เรามาได้อีกหน่อยครับหนึ่งดาวแดงแล้ว อันนี้ก็ได้ตั๋วเพิ่มมากขึ้นนะครับได้มายี่สิบห้าใบเลย ว้าว เนี่ยครับเวลาคือจารย์ชอบตั๋วแบบเมื่อก่อนอะลำบากกว่านี้นะ SP อะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เกมเขาแบบถ้าคุณมีเศษทองดองๆเอาไว้มาต่อตั๋วมันได้ครับมันไม่ใช่ใช้ตั๋วแบบสามร้อยยี่สิบจริงๆหรอกถ้าคุณเปิดออกนะวงเล็บนะครับวงเล็บไว้ว่าถ้าคุณเปิดออก อีกยี่สิบใบเปิดไปเลยดีกว่าครับ อืม ใส่สุดใส่สุด ไอ้หนึ่งดาวแดงจันว่าก็เล่นได้แล้วนะเดี๋ยวจันดูวันที่เหลือว่าจะยังไงครับ ตั๋วเราไม่ได้มี มี offer ไว้เยอะขนาดนั้นน่ะมันก็เลยแบบ อาจจะยากๆหน่อยเศษตอนนี้ก็เศษเหลือร้อยเดียวแล้วด้วย ปารวนโอเค เปิดไปทั้งหมดสองร้อยหกสิบใบได้มา สองตัวนะครับแล้วก็ยัดเศษอีกสองเป็นหนึ่งดาวแดงตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็เปิดถึงสามร้อยยี่สิบนะครับจากนั้นก็ไปเปิดตู้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปิดให้ได้กระดูกอกกระดูกทางด้านของกระดูกหัวก่อนอันนี้ก็จะเป็น step พื้นฐานในการเปิด ตัวละคร SP ทั่วไปนะครับก็ถือว่าโอเคนะในขณะนี้ก็ถือว่าแฮปๆละ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเปิดน้องจูจูชิง SP นะครับก็ถือว่าดวงปีนี้ของเราเนี่ยยังไม่หมดนะน่าจะเป็นสต็อกก๊อกสุดท้ายสำหรับตัวตัวละครที่จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับตอนนี้ก็ปลายเดือนละเซิร์ฟเวอร์จีนไม่น่ามีตัวละครใหม่เข้าแล้วเซิร์ฟเวอร์ไทยลุ้นว่าน้องเซียวเซียวจะมาตอนปลายเดือนหรือจะมาต้นปีหน้าสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไทยนะน้องเซียวเซียวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ยังไงยังไงก็ควรค่าแก่การหามากๆนะครับตัวเนี้ย เก่งมากๆเลยจริงๆจะอยากเปิดเอาถึง skin ด้วยซ้ำแต่ต้องรอดูกันว่าสถานการณ์ในเซิร์ฟเวอร์ไทยจะเป็นยังไงให้กับเรานะครับก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้เป็นความบันเทิงให้กับทุกคนได้นะครับคุณรักแค่ฟันก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนวันนี้ก็ถือว่า happy happy แล้ว ปลื้มบังใจสองตัวก็ยังดีวะอย่างน้อยสองตัวก็ยังไม่ถือว่าเกลือนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund ใครเติมเกมต่างๆนะครับเกมมือถือรับบริการเลยอย่าลืมใส่โค้ด ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง ไปจากช่อง WineNight Gamer สนับสนุนสตรีมเมอร์กันได้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เมียวๆครับ